ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่ง งวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ ชุดจับวิน 2 9 5 7 วิ่งรูด 9 เจาะ 92 95 97 25 27 และ 57 ชุด 3 ตัว 9 2 7 9 2 5 9 7 5 และ 2 5 7 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ